ผมสุดอยู่แล้วสุดป้าสุดป้าสุดมาจัดเดหน้าห้องเครื่องดูสวยงามครับไม่มีจุดแตกนะครับผมจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยครับผมจัดการให้หมดเลยครับผมบอกแล้วใครไม่เจ๋งผมเจ๋งใครไม่จัดผมจัดให้แน่นอนฮะรถมันคุณภาพอยู่แล้วครับสำหรับรถเจ๋งๆต้องมากับคนเจ๋งๆอย่างผมแน่นอน สวัสดีครับผมเจอกับเจ๋งอีกแล้วครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งฮะเจ๋งมังกร ชาแนลครับผมห่างเหินแต่ไม่ห่างหายแน่นอนฮะ มาครับผมวันนี้ไปจัดรถราคาผ่อนถูกๆมาให้ฮะกับ Toyota Revo นะครับปี 59 เครื่องยนต์ 2.4 ผ่อนสบายสบายกระเป๋า 5,977 บาทตลอดสัญญาครับผมเป็นไงผมสุดอยู่แล้วสุดป้าสุดป้าสุดมาจัดเดมันสุดอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันฮะดูฝาหน้าครับฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนนะฮะรอยตะเข็บตะเข็บเหมือนเดิมน็อตเดิมอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมครับผมสุดจริง นะฮะหน้าห้องเครื่องดูสวยงามครับไม่มีจุดแตกนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยแผ่นเพจเดิมนะฮะเครื่องยนต์ 2.4 ครับวัยรุ่นขี่สบายแน่นอนนะหรือจะเน้นไปใช้งานก็ยังได้อยู่เป็นได้ทั้งรถครอบครัวรถใช้งานหรือจะไปตีข้อทำนู่นทำนี่ทำได้หมดแล้วครับผมก็พูดไปงั้นเดี๋ยวมาดูรอบคันโดยรวมกันก่อนนะครับจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยครับผมเป็นไง ผมบอกแล้วผมจัดให้ราคานี้ผมก็จัดให้แล้วมาดูข้างในครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว J นะฮะยังเป็นตัวมือหมุนอยู่แต่ว่ามีหน้าจอมาให้เรียบร้อยบอยแคปเบิกใหม่ให้แล้วครับผม ผมบอกแล้วครับว่าออกรถจากรถเต็นท์มังกรไปเรามีทีมช่างที่คุณภาพนะฮะรอจัดการให้อยู่หรือตรงไหนที่ขาดเกินผมจัดการให้หมดเลยครับผมบอกแล้วใครไม่เจ๋งผมเจ๋งใครไม่จัดผมจัดให้แน่นอนฮะเหมือนเดิมครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆอยู่ที่ 5,977 บาท 84 งวดหรือ 7 ปีตลอดสัญญาครับฟรีพรบฟรีประกันภัยนะฮะผมดาวแค่ 7 บาทสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่สาขานะครับผมเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับลูกค้าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมลูกค้าติดต่อสอบถามผมมาได้เลยผมยินดีรีวิวให้ดูทุกคันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวคันอื่นเอาคันนี้ให้จบก่อนมาดูข้างหลังคำท้ายจัดมาให้เรียบร้อยครับผมตัวแต่งมาให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 กับอีก 8,000 นิดๆได้ดูเลขไมล์กันแล้วผมก็บอกแล้วว่ารถมันคุณภาพอยู่แล้วครับสำหรับรถเจ๋งๆต้องมากับคนเจ๋งๆอย่างผมแน่นอนเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบติดต่อเข้ามาสอบถามในเพจมังกร ชาแนลได้เลยครับหรือสนใจคันนี้วางจองได้เลยครับวางมัดจำจองไว้เพื่อเป็นสิทธิ์ของเราได้เลยนะครับผมเพราะเรามีคนติดต่อเข้ามาตลอดทั้งวันเหมือนเดิมครับมิจฉาชีพระวังมิจฉาชีพด้วยนะฮะเบอร์บัญชีเต็นท์จะเป็นบัญชีหจกของเต็นท์มังกรเท่านั้นนะครับเป็นเบอร์ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยถ้าเป็นบัญชีอื่นแสดงว่านั่นไม่ใช่แล้วนะครับผมอย่าลืมครับดาว7 บาทครับผมมังกรสนใจรถคันไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับมีให้เลือกมากมายจะเป็นรถตู้รถแวนมินิแวนนะครับผมรถเก๋งหรือรถกระบะหรือจะเป็นรถราคาตัดสดราคาไม่ถึงแสนราคาแสนต้นๆเราทักติดต่อเข้ามาคุยกันครับผมเซลเจ๋งยินดีให้บริการครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วครับแดดจ้าเหลือเกินขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดวันนี้เจ๋งต้องไปแล้วฮะใครไม่เจ๋งผมเจ๋งครับมังกรดาว7 บาทไปแล้วฮะ